นะครับเออคนเราถ้ามีโรคนะครับมันต้องมีโรคก่อนสิบสี่วันนะครับสิบสี่วันนับจากวันที่นะครับที่มันเขาบอกว่ามันติดโรคแหละแล้ว YouTube พวกนั้นล่ะนะครับเป็นอะไรกันไปหมดนะครับมันอ้างไม่ได้นะครับนะถึงจะเอาเชื้อมาปล่อยมึงเนี่ยนะครับเห็นไหมล่ะเออถึงจะเอาเชื้อมาปล่อยมึงนะมึงกะจะไม่ให้ใครเข้าใกล้มึงเนี่ยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับนะ นะครับคดีเขาก็มีนะครับเออคดีเขาก็มีวิธีการที่จะให้ฟังคำพิพากษาอยู่คนละห้องก็ได้นะครับเออนะครับ นะที่ศาลเขาก็มีนะครับช่องของเขาอยู่นะครับเขาก็ถ่ายทอดนะครับมึงนั่งอยู่ข้างนอกมึงก็ฟังก็ได้ นะครับ อย่าบอกนะครับว่าที่ศาลน่ะไม่มีกล้องถ่ายวิดีโอนะครับนะเออนะครับลงนะ ยี่สิบเอ็ดเดือนสี่จำเลยนะครับไปทำเอ่อไป เอ่อ ไปไม่ต้องไปศาลก็ได้นะครับคำไม่ติดคุกเดี๋ยวก็มารับนะครับเออที่หน้าส้วมเลยนะครับนะถุงมาสวมไปเลยนะครับอืมนะครับฟังคำพิพากษาที่ไหนก็ได้นะครับคำพิพากษาเนี่ยนะนะครับเหมือนกับหลายๆคนนักการเมืองหลายๆคนที่เขาเดินความคำพิพากษาลับหลังเนี่ยก็คือมันไปไม่ได้ไงในเมื่อคุณมาไม่ได้นะครับเขาก็จะอ่านคำพิพากษาลับหลังไง นะครับถึงจะย้ายไปจะเลื่อนไปนะครับเห็นไหมล่ะเนี่ยถึงจะเลื่อนไปขนาดไหนยุคนี้นะครับมันยุคดิจิตอล นะครับคุณไปอยู่ที่ไหนก็ได้ฟังคำพิพากษา นะครับ นะมันไม่จำเป็นต้องคุณไปนั่งฟังหรอกนะครับเออแต่การจะมีการอนุโลมมาเรื่องอะไรต่างๆก็แล้วช้าสักวันสองวันไม่เป็นไรนะครับเห็นไหมล่ะนั่นแหละนะครับคุณอย่าไปคิดว่าติดโควิดแล้วนะครับสร้างว่าเป็นติดโควิดไปฟังคำพิพากษาไม่ได้ขอเลื่อนอืมนะครับฟังคำพิพากษานะครับก็อนุโลมนะครับไม่ต้องเข้าฟังก็ได้นะครับแล้วมึงจะหนีไปไหนล่ะนะครับน่านั่นแหละนะครับ บ่ได้เอโอนแต่นะครับบ่ชอบเพื่อไผด่าไผนะครับเออบ่ได้โอนแต่บ่ชอบเพื่อไผเอามาพูดความจริงนะครับเนาะคุณอุไรลักษณ์นะครับมันไปเป็นด่ากันที่ไหนล่ะครับ นะครับคุณอุไรลักษณ์ทำไมไม่ฟังล่ะครับมันเป็นพูดความจริง นะครับ นะ เออพูดความจริงอ่ะมันแล้วไปด่าใครที่ไหนล่ะครับ ไม่ชอบใครด่าแล้วทำไมไม่ไปด่านะครับนู่นไอ้มุทีน่ะนะครับไปบอกมันสินะครับถ้ามันขึ้นไลฟ์ก็ไปบอกไอ้หมูตอนมันขึ้นไลฟ์ก็ไปบอกสินะครับทำไมไม่ไปบอกมันล่ะทำไมไม่กล้า นะครับมันด่ากันจ่าๆเนี่ยไม่เห็นเหรอตาบอดหรือยังไงนะครับอุไรรัตน์นะครับเห็นไหมหรือไม่ฟังเลยนะครับ <coughs> นะคนเราอย่าทำหูหนวกตาบอดนะนะครับเออตรงไหนเขามีเรื่องกันวุ่นวายนู่นนะเห็นไหมไอ้แล้วแล้วเรื่องอย่างลุงมงคลเคยไปด่าใครนะครับ เออแล้วก็เคยไปด่าใครก็เอาเรื่องของมันมาพูดอ่ะ ก็รู้อยู่นะครับช่องลุงมงคลน่ะชอบนินทากาเลเหมือนเทน้ำนะครับว่าอ่าอ่าฮิวนะครับนะนะครับใครทำความผิดที่ไหนก็ลุงมงคลก็เอามานินทาหมดนะครับไม่เคยไปฟังเขาเช่นกันนะครับนะแล้วก็ไม่เคยไปฟังเขารู้อะไรยังไงว่าลุงมงคลด่าเขาล่ะ นะครับเออเอาความจริงมาพูดเปิดหูแง้มหูฟังหน่อยนะเออนะครับเอาความจริงมาพูดนะครับ เอามาวิเคราะห์กันนะครับไม่ชอบไปคนด่ากันจะไปฟังเขาเป็นด่าตรงไหนบามันไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่กันไอ้ชิบหายนะครับเออนะครับมันต้องอย่างนี้ นะ เออ แหนทำเป็นไม่เคยไปฟังเขาแล้วรู้ได้ยังไงล่ะก็ว่าด่าเขาอ่ะ <laughs> นะครับนะ นะอย่ามาตอแหลนะครับขอร้องนะนะ ใช่ใช่นะครับทำเป็นหูหนวกนะครับเออ นะครับแล้วทำมาอย่างมันไปพูดแล้วยังไงว่าเราไปด่าเนี่ยหลายคนเข้ามาฟังแล้วนะเข้ามาฟังลุงมงคลว่าลุงมงคลไปด่าเขาเนี่ยมันไปด่าตรงไหนล่ะครับ เห็นไหมล่ะไปด่าตรงไหนเราเอามันมาวิเคราะห์นะครับ เอามาวิเคราะห์ว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือน นะครับเรื่องอย่างนี้นะครับเห็นไหมหรือจะให้มันไหลผ่านไปเรื่อยๆนะครับเกิดว่าชาตินี้ทั้งชาติอะมันเป็นโควิดแต่มันไม่ตายสักทีล่ะก็ไม่ต้องคำพิพากษาละดิ นะครับไม่ต้องพิพากษาใช่ไหมนะครับเออเลื่อนไปก่อนนะครับถ้าเป็นสามครั้งแล้วค่อยอ่านนะครับนะเห็นไหมล่ะนะครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวใครๆก็เป็นโรคหมดอ่ะเห็นไหมล่ะเขารู้อยู่มันฉีดยาไปแล้วมันเป็นโรคแล้วมันไม่ตายไง นะครับนั่นแหละมันติดโรคแต่มันไม่ตายนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับงั้นก็ต้องเอาไปกักตัวเลยนะครับเห็นไหมเราไปกักตัวที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ชอบช่องลุงบางคนมีแต่ความจริงล้วนๆน่ะไม่มีความเท็จนะครับผม <laughs> ขอบ